เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dysmantle part ที่ สิบห้า กันแล้ว ใช่ไหมใช่ สิบห้า หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ part ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามานอนกันก่อนดีกว่านะตอนนี้ นี่นอนไปเลย วันนี้เราจะมาตามหาหน้ากากแก๊สกันต่อนะ ที่เราทิ้งไว้เมื่อ part ที่แล้ว หาไม่เจอสักทีมันโคตรไกลเลยนะเนี่ยเอาโอเคนอนเรียบร้อยตอนนี้ตอนเช้าแล้ว แล้วก็นี่เรามีอะไรจะบอกด้วยอย่างหนึ่งจำไอ้แท่นหินนี้ได้หรือเปล่าที่เราเอา Blue Eye Orb มาใส่แล้วมันใส่ไม่ได้อะคือจริง ๆ แล้วเราต้องพก Blue Eye Orb มาเองนะ เนี่ยเราลองใส่ไปอันหนึ่งแล้ว อันนี้มันเป็นเหมือนแท่นอัญเชิญ monster นะ แบบเป็น wave ๆอะเดี๋ยวเราลองกดให้ดูเลย <laughs> อัญเชิญ monster ออกมาแล้ว นี่อัญเชิญออกมาแล้ว อุ้ย อุ้ยทำไมมันดูโหดจังอะเฮ้ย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 ใจเย็นอุ้ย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 ทำไมดูโหดจัง ตอนเราเล่นมันยังไม่ไม่น่ากลัวขนาดนี้เลย เอ้ยใจเย็นนะใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่เรา ตายแน่ ไม่ ไม่นะ เฮ้ย หลบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออจะตายแล้วปาระเบิดใส่เออนั่นแหละ ตามภาพ <laughs> นั่นแหละตามภาพเลย <laughs> อัญเชิญ monster ออกมามาละ <laughs> อัญเชิญ monster ออกมาทำให้เรากลายเป็นศพเลยเนี่ย ตอนแรกเราเล่นไปสองเลเวลนะ เลเวลหนึ่งกับเลเวลสองนี่มันง่ายมากเลยนะ แล้วทำไมเลเวลสามมันยากจังอะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราวางลำโพงไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะวางลำโพงไว้ เอาไว้ล่อซอมบี้ อ่ะอัญเชิญมาใหม่ อัญเชิญ monster ออกมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้น่าจะสู้ได้ ไปเร็วไปลำโพงไปลำโพงกัน เออ นี่มันไปลุมลำโพงแล้ว ตีหลังฟรี นี่ตีหลังฟรีครับ ตีหลังฟรีง่ายๆแบบนี้ อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยอุ้ยหนามจิ้มหนามจิ้ม ตัวนี้ เออโอเคเรียบร้อย เหลือหนามแล้วตอนนี้ง่ายแล้ว <laughs> มีลำโพงนี่ชีวิตสบายขึ้นเยอะนะบอกเลย อันสุดท้ายอันสุดท้ายปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อย หมดสักที แล้วเราก็มารับของรางวัลได้นะ รับของรางวัลนี่ได้ steel เยอะเลยเห็นไหม มันได้ของเยอะมากเลยนะ ถ้าอีกรอบหนึ่งจะไหวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาลองอีกรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องเอาลำโพงทิ้งไว้นะ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวเจอตัวโหดกว่านี้เราสู้ไม่ได้แน่ อ่าวางลำโพงไว้ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งอัญเชิญเลเวลที่สี่ขึ้นมา เอ้ยตัวนี้น่าจะง่ายอยู่ไอตัวกรงเล็บนี่น่าจะไม่ยาก อย่างนี้แหละ รวมกันอย่างนี้แหละดีมาก ปาระเบิดไปเลย เอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าพึ่งมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโดน slow อ๋อโดนระเบิดแล้ว slow ด้วยนะ monster เนี่ย ตีฟรีครับตีฟรี ตีฟรี <laughs> ตีฟรีครับ ตีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยโอ้โหง่ายเลย <laughs> มีลำโพงเราง่ายเลย มันจะได้ Blue Eye Orb คืนหรือเปล่าเนี่ย เราลองกดไปเรื่อยๆดูไหมเพื่อมันได้ Blue Eye Orb คืนนะ คือเราใส่เป็นลูกหนึ่งแล้วมันหายไปเลยนะ มันไม่ได้คืนนะ เดี๋ยวลองเล่นจนกว่ามันจะได้คืนก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่ามันได้คืนหรือเปล่านะ หรือว่ามันได้ของไปเรื่อยๆก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลอง ลองไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาหน้ากากแกนะ ขอลองมาเล่นตรงนี้ก่อน <laughs> มา มาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ตัวกระดูกโคตรเยอะมีตัวระเบิดด้วย เอ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็น <laughs> อูโคตรแรงเลยต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนเลยเนี่ย นี่ อุ้ยพันห้าตีติดขีด้วยเมื่อกี้นี้ อย่างแรงครับอย่างแรง นี่ตีไปเลย <laughs> มีลำโพงนี่สบายเลยครับ ตีหลังชิวๆเออโอเคเรียบร้อย โอ้โหสบาย <laughs> มีลำโพงแล้วมันสบายอย่างนี้นี่เองนะ เอ้ยได้มานาชาติ หมดยังอะยังมีอีกปะเนี่ย ไม่แน่ใจครับ แต่เมื่อกี้มันขึ้น complete แล้วนะ complete มาแล้วมันน่าจะเสร็จแล้วอะจริงๆอะ วางลำโพงก่อนเพื่อความชัวร์ครับ <laughs> เพื่อความชัวร์วางลำโพงไว้ อ๋อนี่ไงได้แล้วใช่ไหม มันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราด้วยเหรอ จะทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้นนะตรงนี้อะ ใช่ไหม <laughs> มันร้อนขึ้นแล้วมันไม่ร้อนตายเหรอตรงนี้อะอ่ะลองกดดูแล้วกันนะ ช่วยอะไรไหมอะ เฮ้ยมี quest มาคืออะไร อ๋อเสร็จ quest ไม่ใช่ quest มานะ มันคือทำให้พื้นที่ตรงนี้ร้อนขึ้นห้าองศานะ ไม่แน่ใจแต่มันมีหลายที่เลยนะไอ้รูปดาบอันนี้เนี่ย เข้าไปข้างในวงกตดีกว่า เขาวงกตเราจะไปหาหน้ากากแก๊สเนี่ย ไม่ได้สักที <laughs> หน้ากากแก๊สเราตามหามาตั้งนาน เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในนี้เลยเนี่ย มีทางลัดไหมอย่าบอกว่ามี puzzle ตรงนี้อะ แล้วตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้เออเหมือนจะอ้อมไปได้อยู่นะเนี่ย ตรงนี้น่าจะอ้อมไปได้อยู่นะถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย โอเคลองดูแล้วกัน <laughs> ลองซุ่มๆไปดูแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าไปได้หรือเปล่า เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเอ้ยโดนเลย มาถึงก็โดนเลยเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ เคลียร์ทางด้วยเนี่ย นี่เราไปเคลียร์ซอมบี้มาหมดแล้วด้วยนะไอ้ตรงข้างหลังที่เราแบบผ่านมาเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราแบบโดนเหมือน part ที่แล้วอีกนะ part ที่แล้วนี่วิ่งหนีกันนุกเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยหมาเอ้ยหมาเยอะเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> หมาเยอะจังนี่โอเคเรียบร้อยหมามันจะเยอะไปไหนเนี่ยอาวุธขวานเราเนี่ยมันมี skill ทำให้ตี slow ด้วยนะ เวลาเราตีโดน monster แล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ monster มันจะ slow นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ slow หรอกนะ เพราะว่ามันโดนทีเดียวตายอะอาวุธเราแรงมากเลยนะ ถ้ามันแบบ slow ก็น่าจะเป็นพวกบอสเลยนะ เออตรงนี้มีทางแยกอะไรอะอุ้ยตรงนี้ร้อน ร้อนไม่ไป <laughs> ถ้าร้อนผมไม่ไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วโอเค ไปแล้ว <laughs> ลงหลุมไปเลยเราเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่ามีหลุมไงเมื่อกี้นี้ที่นี่มันอันตรายจริงๆเลยหลุมไหนอะ อันนี้ใช่ไหม ไหนอะไหนหลุม ไหนหลุมเอ่ยอ๋อนี่ไงอุ้ย <laughs> อุ้ยมันล่นเร็วด้วยนะ โอเคอีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> มาใหม่มาใหม่ แล้วมันจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ยมันเร็วมากเลยนะมันถล่มเร็วมากเลยอะ หรือว่ากลิ้งผ่านได้ ลองกลิ้งผ่านดูไหมจะหล่นไหมเนี่ยกลิ้งผ่านไปเลย โอเคกลิ้งผ่านได้อยู่นะแต่มันถล่มเร็วมากอะ <laughs> ถล่มเร็วโคตรเลยนะคือกลิ้งผ่านนิดหน่อยนี่ตายได้เลยนะเนี่ยเอ้ยอันนี้หล่นได้อันเนี้ย อันนี้ไปได้ ต้องค่อยๆโอเคนี้ไปได้ อันนี้ไปได้อันนี้ไปได้ โอเค <laughs> ระแวงระแวงตอนนี้เริ่มระแวงแล้วเอ้ยอูเกือบหล่น เกือบไปแล้วชีวิตเราเกือบสิ้นแล้วเมื่อกี้นี้ เอ้ย <laughs> ระเวงระเวง <laughs> มันหล่นง่ายมากเลยนะเนี่ย โอเคตรงนี้ตีก่อน นี่โอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเอ้ย โอ้หลุมมันโคตรเยอะเลยอะ เราต้องระวังนะเนี่ยหลุมเยอะมาก เดินตรงพื้นไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> ขอเดินตรงหญ้าแล้วกันนะครับ เดินตรงหญ้าน่าจะปลอดภัยกว่า นี่นี่ เคลียร์ตัวนี้ด้วย โอ้โหยิงไม่หยุดเลยเนี่ย ยิงเราเจ็บระหว่างทางเดินเนี่ย ตรงนี้นี่โอเคเรียบร้อย เอ้ยนี่เจอสายฟ้าอีกแล้วอะไอ้สายฟ้านี่เราก็ไม่รู้ทำอะไรได้นะ เอ้า มี quest ขึ้นมาเฉยเลย มี quest ขึ้นมาแล้วนะ แปลว่าเราทำได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันบอกให้เราไปตรง link tower นะสแกนได้ แล้วช่วยอะไรอะ ถึงสแกนเราก็ไม่รู้วิธีใช้อยู่ดีนี่ เราไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรได้อะคิดว่ามันน่าจะ warp ได้นะ ถ้าเราสันนิษฐานไว้ <laughs> คิดว่าน่าจะ warp ได้เพราะมันมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เราขึ้นไม่ได้อะแต่มันมีไอ้ไท โอเค <laughs> โอเค ไปใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โห มันจะเยอะอะไรไปไหนเนี่ย ไอหลุมตรงนั้นน่ะ นี่เป็น part แรกเลยนะที่เราตายเกือบสิบภายในแบบไม่กี่นาทีเนี่ย <laughs> ตายเกือบสิบภายในไม่กี่นาทีเนี่ย นี่มันเป็น part แรกเลยนะเนี่ย หลุมอะไรเนี่ยมันหล่นเร็วจังเลย ไม่ทันระวังเลยนะเมื่อกี้นี้อะ <laughs> หล่นเลยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เออหลุมหลุมตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ตรงนี้ห้ามไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ไปนี่หล่นนะบอกเลย เดี๋ยวเราจะไปเตียนนี้นะเนี่ย เราต้องหาทางไปก่อน ขอเก็บของก่อนด้วยเนี่ย ของยังเยอะ โอเค หล่นไหม โอเค อันนี้ไปได้ อันนี้โอเคไปได้ <laughs> ระแวงแล้วเนี่ยเริ่มระแวงแล้วไม่ไว้ใจแล้วเนี่ยไอ้พวกพื้นตรงนี้เนี่ย เราเดินกลับทางเดิม <laughs> เพื่อความปลอดภัยต้องวิ่งกลับทางเดิมครับโอเคมาทางนี้ มีปะเนี่ยไอ้หลุมหล่นได้เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัย <laughs> ไอ้ตรงพื้นแบบนี้เราไม่กล้าเดินแล้วเนี่ยมันทำเราระแวงแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าอย่าเออเราล่อซอมบี้มา ซอมบี้เดินมาเร็วเออตรงนี้ไม่มี <laughs> ถ้าซอมบี้เดินเช็คให้เราแล้วก็แปลว่าไม่มีนะตรงนี้เนี่ยเดินได้ตรงนี้ปลอดภัยครับอุ้ยของเต็มแล้วอะ ของเต็มไวจังเดี๋ยวเราต้องไปหาแคมป์ไฟแล้วเนี่ยของเต็มแล้วแต่เราก็ไม่ไว้ใจพื้นนี้อยู่ดีนะเนี่ย พื้นนี้มันอันตรายหล่นได้แน่นอนบอกเลยโอเคมาทางนี้ โอเคนี่เราข้ามสะพานมาแล้วนี่เราใกล้ถึงยังอะโอเคอีกไม่ไกลนะตรงนี้น่าจะมีแคมป์ไฟอยู่นี่ไงมีแคมป์ไฟตรงนี้ไปเรารีบวิ่งไป อย่าหล่นก็พอหลุมตรงนี้เราไม่อยากวิ่งใหม่นะ <laughs> วิ่งไกลซะด้วยสิเดี๋ยวเราจัดการซอมบี้ระหว่างทางไปด้วยนะจะได้ไม่ต้องวิ่งมาแบบเหนื่อยๆอีกรอบหนึ่ง ตีให้หมดเนี่ยโอเค ไปวิ่งไปวิ่งไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น <laughs> หมากัดไอ้ตัวนี้ตัวอ้วนนี่มันตีแรงมากเราต้องระวัง เออโอเคเรียบร้อยของเต็มด้วยเนี่ย เอ้ยหมาหมานี่เอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด <laughs> ตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นไม่เอา อยากเข้ามาใกล้เอาระเบิดไปกิน <laughs> เราก็มีนะระเบิดไม่ได้มีแค่คนเดียวเราก็มีเหมือนกันระเบิดอะตัวนี้ นี่โอเคเรียบร้อย เต็มเลยเนี่ย <laughs> มันเยอะไปไหนในพวกนี้เนี่ย โคตรจะเยอะเลยเนี่ย นี่โอเคเรียบร้อยถึงยังเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเอ้ยนี่ไงถึงแล้ว อันนี้ทำอะไรได้อะ มันมีอะไรไปเนี่ยตรงนี้เหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยมีลาวาด้วยข้างล่างหล่นไปนี่ตายแน่นอนโอเคนี่เจอแคมป์ไฟแล้วเราสบายใจแล้วเราตายแล้วเรามาเกิดนี่แล้วนะ <laughs> ตายแล้วเกิดนี่แล้วโอเคสบายใจได้เดี๋ยวเราแวะไปเก็บของด้วยนะของที่หล่นอยู่เนี่ย นี่รูดมาเลย นี่เราเก็บของไกลด้วยนะเราใส่ item ใหม่ไงเนี่ยเราใส่ item แม่เหล็กนะมันเก็บของไกลมากอะเนี่ยเห็นปะ <laughs> เดินไม่ต้องถึงก็คือเก็บได้แล้วอะ วิ่งเลยเก็บให้หมดนี่รูดไปเลย ตรงนี้เมื่อกี้เหมือนจะมีเห็ดด้วยปะเอ้ยตรงนี้อะไรอะมีทางไปแล้วในทางนี้อ๋อเป็นทางตันตรงนี้ไม่น่ามีอะไรหล่นนี้ตายแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีซอมบี้ไปไหนทำไมมันดูเงียบจัง เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยเห็นมันถือดาบปะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดูมันฟันก่อน เอ้ย โอเคไม่โหดไม่โหด เอออุ้ยเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยหกร้อยเนี่ย damage เราแต่เราก็แรงอยู่แล้วนี่ <laughs> เมื่อกี้มันติดขีป่ะมันเลยแรงอ่ะน่าจะติดขีนะไม่รู้ปกติตีทีเดียวตายหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เป็น monster ตัวใหม่นะนี่เป็นตัวดาบ Tomb Guard คนเฝ้าสุสานนะตัวนี้ ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไร <laughs> มีถือดาบด้วยนะอยากได้ดาบมันอะขอดาบหน่อยได้หรือเปล่าเอ้ยอันนี้ขอแวะทุบหน่อยนะครับ แวะทุบหน่อยแวะทุบหน่อยแต่ตรงนี้โคตรร้อนเลย <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนชุดได้ดิชุดนี้มันวิ่งเร็วนะชุดที่เราใส่อยู่เนี่ย มันเปลี่ยนได้หรือเปล่าอ่ะ เออโอเคเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาไม่ต้องไปแคมป์ไฟก็ได้ที่นี่มันดูไม่น่าไว้ใจเลยเนี่ยมีคนอยู่ปะเนี่ยมีไฟเนี่ย <laughs> มีคนจุดไฟไว้ต้อนรับเราด้วยอะเนี่ย จุดไฟไว้ให้แบบนี้เราก็ขอรูทของหน่อยนะครับ นี่ทำไมมันอาหารเต็มเลยอะเจออาหารเต็มเลยนะไอ้พวกผักพวกผลไม้เนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะอุ้ย โดนขังแล้วอะ <laughs> โดนขังแล้วอะ อะไรเนี่ย puzzle เอ้ยเจอตัวดาบ เห็นเราแต่ก็มาไม่ได้ละสิแต่ตัวนี้เอ้ยทำไมเสียงมันเยอะจังอะ อ๋อมีหลายตัวเลยนะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ ไม่เห็นเราโดนหลังหัก <laughs> ตีหลังหักเลยครับไอ้ตรงนี้มีของ loot ของก่อนนี่โอเคมีหนังอยู่ไอ้พวกที่มันเป็นตู้แบบนี้มันคือเปิดได้หมดเลยนะเนี่ยมีของอยู่ทุกอันเลยนะ เออนี่บนนี้ก็มีอีกเนี่ยของเยอะจังเลย อ่ะเก็บมา <laughs> เอาหมดครับสุสานเราก็ไม่เว้นนะเนี่ยเอาหมดเลยเนี่ย เออเมื่อกี้เราเปิดประตูตรงนี้ทำอะไรได้ปะเนี่ยมันยังออกไม่ได้นะเรายังออกไม่ได้อยู่ดีอ่ะเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยตีโคตรแรง ตีโคตรแรงเลยมันตีเราเกือบครึ่งรอดเลยนะเนี่ยขนาดเราเลือดเยอะนะเนี่ยเกือบตายเกือบตายเลยเราไอ้ตรงนี้มีของรู้หน่อยนะครับของเยอะนะเนี่ยที่นี่เนี่ย ของเยอะมาก ของเยอะจังเลยขอหน่อยนะครับ <laughs> ของเยอะจังเลยตรงนี้ตรงนี้มีสวิตช์อีกนะเนี่ย โอเคเรากลับได้แล้วนะเนี่ยเปิดสวิตช์เรียบร้อยเดี๋ยวเราแวะไปเก็บของก่อนไหมอ๋อตรงนี้ก็มีแคมป์ไฟนี่งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บของตรงนี้ก็ได้มั้งมีแคมป์ไฟอยู่นะอันนี้อ่ะเติมเลือดเรียบร้อย จัดการพวกนี้ก่อนแล้วกันนะพวกนี้มันตัวอันตราย เห็นหนามพวกนี้ตอนเราวิ่งหนีนี่มันโดนจิ้มบ่อยมากอันนี้เราเปิดสวิตช์เรียบร้อยเปิดสวิตช์ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ใช่ไหมน่าจะตรงนี้นะเคลียร์ด้วยเนี่ยอันนี้ <laughs> ต้องเคลียร์ให้หมดนะเนี่ยต้องระวังตัวดาบไอ้ตัวนี้ไม่เห็นเรา หลังหักนะครับหลังหัก นี่เรียบร้อย <laughs> ตีหลังหักไอ้นี่กวางนี่มีกวางอยู่ที่นี่ด้วยนะ เป็นกวางหิมะนี่ไอ้ตัวนี้แล้วมันอยู่ที่ร้อนแล้วเนี่ยอันนี้เปิดสวิตช์เรียบร้อยเอ้ย ปัญหาแล้วไง ปัญหาแล้วไงมันมีโล่ด้วย <laughs> ไฟบอสใหญ่เลยตรงนี้ เอ้ยเอ้ยอย่าโอ้วิ่งเร็วด้วยใจเย็น เอ้ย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  เอ้ยหลบเออหลบได้หลบได้ เออเอ้ยเกือบตายแล้วอีกทีหนึ่ง เอ้ยเออโอเคเรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่แต่มันน่าจะตีทีเดียวตายนะ <laughs> เพราะว่าตัวเล็กๆมันยังตีเราครึ่งรอดเลยอะตรงนี้มีของอะไรอะมีเหล็กโอเคมี steel ให้เรานะจัดการบอสเรียบร้อยบอสไม่เท่าไหร่นะบอสไม่ค่อยโหดแล้วเรามีอาวุธแรงไงมันเลยสู้เราไม่ค่อยได้เอ้ยมานาชาติเจอมานาชาติอีกแล้วเราน่าจะต้องไปทางนี้ต่อนะ ตรงนี้เอ้ยมีกวางกวางโทษทีนะกวางพอดีว่าเราต้องการหนัง <laughs> ตอนนี้ต้องการหนังนะอันนี้มีเหล็กโอเคเก็บมา นี่ทางตันยังอะนี่เราต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราแวะไปเก็บของก่อนดีกว่านะตอนนี้ของมันจะเต็มแล้วอะแวะไปเก็บของสักหน่อยแล้วกันนะโอเคนี่ตรงนี้ไปได้เอ้ยหลุมหล่นมาเนี่ย เฮ้ยเจอวิทยุ มีหัวกะโหลกคนด้วย
I'm alone and badly wounded.
อะ
I'm hoping Crown received my message and help is on the way.
เขาบอกเขาอยู่ คนเดียวนะ เอ้ยนี่ไงเจอหน้ากากแก๊สแล้ว เขาบอกเขาอยู่ที่นี่คนเดียวนะติดอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมาช่วยอ่ะโอ้โหตายอย่างแบบตายอย่างโดดเดี่ยวตรงนี้อ่ะเนี่ยศพเขาอยู่นี่นะมีหัวกะโหลกอยู่อ่ะใช่ไหมใช่แหละต้องเป็นศพเขาแน่ๆเลยเนี่ยแล้วตรงนี้ไปไหนเนี่ย แต่เราได้หน้ากากแก๊สมาแล้วนะเราทำได้เลยเนี่ยเราจะได้ไปที่ใหม่แล้วที่นี่ที่ไหนครับ ที่ไหนเนี่ย <laughs> ที่นี่ที่ไหนเนี่ยมีสะพานด้วยอ๋อจะต้องสร้างนะสะพานตรงนี้อ่ะ อ๋อมันคือสะพานเชื่อมตรงนี้เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิมันเชื่อมไปไหนเนี่ย เอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อมันมีทางไปต่อตรงนี้ด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะแต่มันต้องใช้ไม้แปดอันอะไม้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะเนี่ยเอ้ยหมานี่จัดการก่อนเอ้ยตัวอ้วน อ้วกเลยอ้วกเลย <laughs> อ้วกเดี๋ยวอ้อมไปตีหลังเอ้าไม่โดนไม่โดนเอาระเบิดปลาอะไรไปละ <laughs> ระเบิดปลาใส่เอ้ยหมาอย่าพึ่งยุ่งอย่าพึ่งยุ่งปาระเบิดใส่ นี่โอเคเรียบร้อยจัดการด้วยระเบิดเลยเนี่ยระเบิดไม่ค่อยแรงเลยนะเนี่ยขวานแรงกว่าเยอะเลยไปเดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ไฟเราก่อน ผมกลับมาแล้วครับนี่เก็บของไปโอเคแล้วว่าเราสร้างสะพานไหมเรารู้สึกว่าตรงนั้นมันน่าจะมีอะไรนะตั้งไว้สักสองอันเลย <laughs> เราจะได้แบบเลื่อยเร็วๆสามอันเลยปะล่ะอ่ะสามอันเลยแล้วกันนะเราจะได้เลื่อยแบบเร็วๆเลยนะอันนี้ก็สามเหมือนกันนี่โอเครอไป <laughs> รอเลื่อยไม้ไปแล้วกันนะ เออเดี๋ยวเราทำหน้ากากแก๊สเลยก็ได้มั้ง แวะทำหน้ากากแก๊สเลยเราจะได้เอาไปใช้เลย เฮ้ยนี่เรา level up ด้วยนะเนี่ย เอาเออเอาอะไรดีเอานี้แล้วกันนะเลือดเพิ่มเนี่ยเลือดเราจะยาวๆเลย <laughs> เอาเลือดแบบยาวๆเลยแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้หน้ากากเราอ๋อนี่หน้ากากเราอยู่นี่ หน้ากากนี้ใช้ rubber โอเคของเรามีเยอะอยู่นะ นี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็มาใส่ป่ะอ่ะใส่เลย <laughs> หน้ากากแก๊สนี่เราได้หน้ากากแก๊สมาแล้วในที่สุดกว่าจะหาเจอ เออแล้วก็เมื่อ part ที่แล้วเราได้ปืนมาด้วยนี่เนี่ยได้ปืนอันนี้มานะเราต้องใช้ไม้สิบเลยเหรอ ใช้ไม้เยอะเกินนะไม่ไหว <laughs> ถ้าเราขับเพิ่มนี่มันรอนานแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวระหว่างรอไม้เราไปตัดไม้เล่นก่อนละกัน <laughs> ตัดไม้เล่นก่อนละกัน
Five minutes later.
ไม้เราได้หรือยังตอนนี้เอ้ยนี่ไงครบแล้วโอเค ข้างในนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ยที่นี่แต่มันน่าจะมีของให้เราอยู่นะเอ้ยนี่อะไรอะ ต้องมีของอะไรที่นี่อ่ะเดี๋ยวเราจัดการซอมบี้ก่อนไอ้พวกหนามเนี่ยเดี๋ยวมันวุ่นวายกับเราตอนเราเก็บของ นี่โอเคเรียบร้อยข้างในนี้น่าจะมีของอยู่นะของดีหรือเปล่า มันคุ้มกับที่เราแบบเสียไม้ไปหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรตรงนี้ อุ้ยอิเล็กทรอนิกส์โอเคได้ของดีอยู่นะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ลองขุดตรงนี้ก่อน เอ้ยนี่ไงได้ของเต็มเลยโอเคคุ้มอยู่นะเนี่ย <laughs> คุ้มที่เรามานะเนี่ยเดี๋ยวเราตีพวกนี้ด้วยแล้วกันนะนี่ แล้วก็ตรงนี้มีของอยู่ นี่โอเคของคุ้มเลย <laughs> ของคุ้มเลยครับโอเคเรากลับดีกว่านะมีแค่นี้แหละได้พวกอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มเลยนะคุ้มอยู่นะเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่เสียไม้ไปไม่เท่าไหร่ไม้มันหาง่ายกว่าอยู่แล้วนะเราต้องไปไหนต่อนะอ๋อนี่เราต้องกลับไปพีระมิดนี่พีระมิดอยู่ไหนนะอ๋อนี่อยู่ตรงนี้เราได้หน้ากากแก๊สมาแล้วน่าจะเข้าได้อยู่นะ warp ได้ไหมเนี่ย <laughs> warp ไปได้หรือเปล่าอ่ะเออถ้าเรากลับทางนี้น่าจะได้อยู่นะ มีทางเชื่อมไหมเนี่ยถ้าเราเข้าไปตรงนี้เราก็เดินขึ้นไปบนนี้น่าจะได้อยู่นะมีสะพานให้เราต่อเนี่ยมันคือสะพานที่แบบกดลงหรือว่ามันต้องสร้างสะพานขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวไปทางปกติดีกว่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนี่เรากลับมาพีระมิดเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะมาถึงได้ตอนนี้มีหน้ากากแก๊สแล้วนี่พิษทำอะไรเราไม่ได้แล้วเอ้าลงได้ปะเนี่ย เอ้า เข้าไม่ได้เหมือนว่าจะต้องไปเปิดไอ้พวกนี้ก่อนนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โอ้แล้วมันโอ้โหยังเยอะ <laughs> ไอ้พวกที่มันเป็นแบบนี้นะคือต้องไปเปิดทั้งหมดยี่สิบที่อ่ะงั้นแปลว่าเราจะต้องกลับขึ้นไปบนนี้อะดิเนี่ยเนี่ยทางนี้นะแปลว่าเราต้องไปทางนี้อะดิ โอ้โหยังไกลเลย <laughs> ถ้างั้นเราคงต้องไปต่อนะมันทำอะไรไม่ได้อะมันบังคับให้เราไปต่อนะเดี๋ยวเราไปทางลัดกันเลยดีกว่านะตรงนี้มันมีสะพานอยู่เราจำได้ที่เรามาแล้วมันมีสะพานเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> มีสะพานปิดอยู่โอเคเราต้องไปต่อนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้แล้วกันนะแล้วก็ขึ้นไปเปิด Link Tower ตรงนี้ไปเรารีบไปเลย <laughs> วันนี้เราต้องรีบไปแล้วแหละวิ่งไปวิ่งมาในเกมนี้ <laughs> เควสมันวิ่งไปวิ่งมานะนี่ตรงนี้เราทะลุผ่านได้แล้ว หน้ากากกันแก๊สแล้วนี่ยังดีอุ้ย เมื่อกี้ตัวเราบอกว่าเราเจอเมืองใหญ่นะ
Message to all survivors, head for the Pioneers Park in middle of the city.
อ๋อมีเสียง ประกาศด้วย
We are able to provide shelter for you there.
เอ้ยมี shelter อยู่เหรอเอ้ย อาวุธใหม่มันบอกให้เราไปที่ Pioneer Park นะ Pioneer Park คือที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจุดอันนี้ก่อน <laughs> จุดก่อน นี่โอเคเรามาพื้นที่ใหม่แล้วตรงนี้ Pioneer Park Pioneer Park คือที่ไหนอะแต่เราต้องไป Link Tower ก่อนละกันนะวิ่งฝ่าไปเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> วิ่งลุยไปเลยได้ไหม ซอมบี้ใจเย็นนะ ที่นี่ซอมบี้มันเกิดใหม่นะเราเลยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ซอมบี้เราไม่อยากยุ่งเท่าไหร่อ่ะเราไปเลยได้ไหมเนี่ยเราต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้ไปไม่ได้นะมันติดอ่ะ หาทางไปก่อน <laughs> มันต้องไปทางไหนบ้างเนี่ย ในบ้านเหรอต้องเข้าบ้านนี้ไปหรือเปล่าอ่ะบ้านนี้มีของบล็อกอยู่โอเคทางนี้ไปได้อยู่เอ้าตรงนี้ก็บล็อกอยู่อ่ะ แล้วมันให้เราไปทางไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> มันไปทางไหนได้บ้างเนี่ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้เยอะด้วยนะเนี่ยเมืองนี้เนี่ยเอ้ยตัวระเบิด เฮ้ยใจเย็นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอูเต็มหลังเลย เต็มหลังเลยใจเย็น เอาวิทยุล่อมันไว้ โอเคโอเคมันฟังเพลงกันอยู่ <laughs> ปล่อยมันฟังเพลงกันไปแล้วเราก็จะไปตีหลังเอ้ย เอ้ยเกือบโดนโอ้โหเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้เกือบโดนระเบิดใส่หน้าแล้วเนี่ยมันมีทางไปไหมเนี่ยที่นี่ หาทางไปก่อนอ๋อนี่ไงตรงนี้ไปได้โอเค ออกมาได้แล้ว อูแล้วเมืองมันยังใหญ่เลยเมืองเนี้ยเมืองใหญ่มากเลยนะ <laughs> ค่อยมาฟาร์มทีหลังได้ไหมเนี่ยเมืองใหญ่แบบนี้ เมืองนี้คือมันใหญ่จริงอะ วิ่งฝ่าเลย <laughs> วิ่งฝ่าไปเลยซีรออะไร เมืองมันใหญ่จริงนะเนี่ย แต่เราใกล้ถึงไอ้นี่แล้วนะเราใกล้ถึง Pioneer Park แล้ว เฮ้ยซอมบี้มันเยอะอุ้ยป้อมปืน ตายเลย มีป้อมปืนด้วยเหรอเพราะว่าเราเข้าเมืองนี้ไม่ได้ปะเนี่ยมันมีป้อมปืนดักเราอยู่ด้วยนะที่นี่อ่ะโอ้ยังซวย <laughs> ไปไหนก็ตายตัวนี้มันมีป้อมปืนที่เราตายอ่ะ เห็นเราปะเนี่ย จะเก็บของ <laughs> จะเก็บของก็ไม่ได้หรอเฮ้ยเราอยากเก็บของอ่ะ หันไปทางอื่นก่อนขอเก็บของก่อน เฮ้ย จะเก็บของก็ไม่ได้เหรอเนี่ยเก็บของหน่อยเก็บของหน่อยเฮ้ย อย่าอย่า โอเคไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรารีบไปเปิด Link Tower เลยแล้วกันนะ จะถึงไหมเนี่ยมันไปได้หรือเปล่าอ่ะทางนี้มันไปได้ไหมเนี่ยหาทางไปก่อนเราต้องอ้อมไปนะเราน่าจะอ้อมไปได้อยู่อ้อมทางนี้ไปแล้วกันนะ อ้อมทางนี้ไปแล้วกันเอ้ยตรงนี้มีรถไฟด้วยอะ อะไรอะ เควสอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เจอ quest เฉยเลยเดี๋ยวเราค่อยมานะเอ้ยหรือว่าตรงนี้มันมีนี่อ่ะชิ้นส่วนรถไฟเหรออ๋อเป็น quest นะตรงนี้โอเค โอเคเจอ Link Tower แล้วเมืองนี้มันใหญ่ไปเดินเองไม่ไหวครับเดี๋ยวเราต้องทำให้ซอมบี้ไม่เกิดใหม่นะเมืองนี้ไม่ได้เลย <laughs> เมืองนี้มันโหดมากเลยนะเมืองมันใหญ่โคตรอ่ะ นี่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะทำให้ซอมบี้ไม่เกิดใหม่ อันนี้อ่ะ นี่โอเคเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะสแกน energy อ๋อสแกนที่อยู่ไอ้ question mark นะที่มันเป็นสายฟ้าเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อคือเราต้องไปที่นี่ใช่ไหมเพื่อเปิดพลังงานขึ้นมาน่าจะใช่เลยนะ โอเคตรงนี้เราเปิด Link Tower เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่เมืองนี้มันโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย มีตรงรถไฟด้วยนะเราเห็นรถไฟตรงนี้ด้วยอะ ที่นี่อาจจะมีชิ้นส่วนรถไฟให้เราก็ได้นะมันไม่มีทางไปต่อนะเมืองนี้อ่ะมันน่าจะต้องใช้รถไฟตรงนี้เพื่อข้ามไปเมืองต่อไปนะเมืองนี้น่าจะให้มาหาชิ้นส่วนรถไฟแน่เลยเนี่ย โอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไปแค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยว part หน้าเรามาสำรวจเมืองใหญ่กันเมืองนี้นี่คือแบบใหญ่จริง <laughs> ซอมบี้อย่างเยอะเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบายอุ๊ยซอมบี้ <laughs> อย่าเห็นแล้วนะไปดีกว่า